สิบเอ็ด เพื่อพิจารณาเพิกถอนโฉนดทั้งสองแปลงนี้นะครับ สถานความคืบหน้าณปัจจุบันนะครับเนื่องด้วย โฉนดนะครับ ได้มีการจำนองไว้กับธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็มีผู้เช่าบริษัท เอกโอเวอร์เอกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยบริผู้มีเนื่องด้วยว่าการเพิกถอนนะครับจะต้องมีการแจ้งให้ผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยยื่นคำคัดค้านเข้ามานะครับภายในสามสิบวัน ปรากฏว่าในคดีดังกล่าวเนี่ยมีผู้มีส่วนได้เสียซึ่งคณะกรรมการได้กำหนดแล้วว่ามีสี่รายก็คือผู้ถือกรรมสิทธิ์โฉนดที่ดินจำนวนสองรายมีผู้เช่าหนึ่งรายแล้วก็ผู้รับจำนองหนึ่งรายนะครับณปัจจุบันนี้ผู้จำนองและผู้เช่าเนี่ยนะครับได้ยื่นหนังสือขอขยายเวลายื่นคำคัดค้านเข้ามาครับซึ่งทางซึ่งสำนักงานที่ดินนะครับ มีนัดประชุมคณะกรรมการเพื่อพิจารณาอนุญาตให้ขยายคำคัดค้านได้ภายในวันนี้เวลา เก้าโมงครับท่านครับ ทั้งนี้คำสั่งตามมาตรา หก เก้าหกทับสองห้า นี้นะครับ จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในหนึ่งร้อยหกสิบวันโดยสามารถขอขยายเออขอโทษครับได้ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันโดยแบ่งระยะเป็นสองระยะคือหกสิบ หกสิบนะครับท่านขอกล่าวโดยสรุปว่าการพิจารณาเพิกถอนตามคำสั่งนี้นะครับจะเสร็จสิ้น ไม่เกินเดือน สิงหาครับท่านครับ